เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใช้งาน YouTube Picture in Picture กันนะครับ ซึ่ง YouTube ได้ปล่อยมาสักพักหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่เป็น YouTube Premium นะครับ เป็นตัวที่ปล่อยมาสำหรับทดลองใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเปิดใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวทำตามขั้นตอนที่ผมบอกกันเลยนะครับ ตอนแรกนะครับก็ เข้าไปที่ตั้งค่าของเราก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่จะมีให้เลือก ตัวนี้ครับ Picture in Picture เราก็กดเข้าไป แล้วก็เปิดโอเคตัวนี้เปิดเสร็จเรียบร้อย ก็จะมาต่อที่ YouTube นะครับ ก็เปิด YouTube ของเรามาครับ อันนี้จะมีเฉพาะที่เป็น YouTube Premium นะครับ ก็เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราครับ แล้วก็มา Setting ครับ แล้วก็จะมาดูว่าฟีเจอร์ใหม่ที่ YouTube ให้ทดลองใช้ครับ เราก็มาเลือกตรงนี้ครับ Try New Feature ครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวแปลภาษานะครับในคอมเมนต์ อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดลองใช้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เราจะลองกันก็คือตัวนี้ครับ ตัว Picture in Picture ครับ อันนี้ผมเปิดแล้วครับ ถ้าเปิดแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ โอเคครับ ทีนี้ ก็กลับไปที่ ตั้งค่าครับ แล้วก็มาติ๊กเปิดตรงนี้ เสร็จแล้ว เรามาลองดูครับว่าใช้งานได้ยัง เดี๋ยวผมลองปิดโปรแกรมสักครั้งหนึ่งก่อนครับ ที่ Setting แล้วไม่มีตัวนี้ครับ ไม่เจอ ตัวเลือกนี้ครับ ผมแนะนำให้ลบแอปออกก่อนครับ แล้วก็โหลดมาติดตั้งใหม่ครับ แล้วก็ลองดูอีกครั้งหนึ่ง ก็หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิด YouTube ดูกันครับ เสร็จแล้วก็เลือกวิดีโอสัก ตัวหนึ่ง เป็นตัวนี้ก็ได้ครับ โอเค แล้วก็ ลองกลับมาที่หน้าตั้งค่า ตอนนี้มันก็ขึ้นมาแล้ว
เมื่อนางเอกตกกระป๋อง
แล้วก็สามารถปรับ
เรื่องนี้คุณไม่ต้องเป็นนางเอกแล้วล่ะแล้วฉันไม่ได้เป็นนางเอก
ย่อหน้าได้เพื่อให้มัน
ฉันไม่เป็นตัวอะไรเนี่ยผมว่าคุณเป็นคุณชาย
ไม่บัง จอที่เราจะเล่นนะครับ ประมาณนี้ กดเป็นจอใหญ่ก็ได้ครับ หรือจะกลับไปที่หน้า YouTube กดตรงนี้มุมขวาเนี่ยครับ นี้ก็ได้ครับ มันจะกลับมาหน้า YouTube แล้ว นี่ก็สะดวกสบายมากขึ้นครับ